ไปผอมสวยจังเลยล่ะนี่นะ
ธุ เป็นใคร
ป่วยคือการป่วยดูเทิงเป็นไขมันเทิงอันเที่ยวไข่เที่ยวเป็นไขมันเที่ยวอันลดไขมัน
ผอมแล้วสวยเห็นบ่ โอ้ยพ่อๆกันกับแม่กันสันนะ
ลดไขมันลง
พอกันกับแม่เลย
ก็โอ้
งวดนี้ล่ะสิถือ
ทีนี้คุณแม่จะกลับมาปล่อยแล้วนะครับ เอฟ ซีดีใจได้เลยนะครับ
กลับมาปล่อย รอก่อน
อืม
งวดที่แล้วโอ้ยค่ะแม่นมาได้ศูนย์หกเนาะ
เนี่ยเลขมันเข้าตามตูดตุ๊บๆเลยโอปอเนี่ยเลขคุณแม่
ครับ
เนี่ยมันเข้าตามตูดตามตูดตลอดเนี่ย้
โอ
คุณแม่ทำสถิติไว้เนี่ย
ครับสุก็คือว่าสามตัวนี้คือสองงวดแล้วใช่ไหมครับคุณแม่
สองงวด
มีงวดเมื่อกี้ศูนย์หก
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดคุณแม่ปล่อยนะ
อ
อืมื
ม
เออมาสังเกตดูเออมันก็เข้าโอ้ยเลขทำไมมันเข้าดีจังเลยแม่ก็ว่าอย่างนี้ก็เป็นบ้าอยู่คนเดียวแหละ
ครับ
อืม
อืม นี่นะครับ คุณ
แม่ก็เขียนไว้เขียนเจ็ดสองยังวนมากมัน
อืม เข้าตลอดเลยนะแม่เนาะ
เข้าเออ นี่ยังห้าหนึ่งมันก็มาห้าหนึ่งเห็นไหม
ครับ
ห้าหนึ่ง
อ๋อแม่ทำสถิติไว้ตลอดเลยใช่ไหมครับแม่
ทำเขียนไว้แม่ไม่ทิ้ง
ครับ
ห้าหนึ่งคืนนี้ เอฟ ซี เขาโทรมาหาคุณแม่ห้าหนึ่งเราจะซื้ออะไรห้าหนึ่งก็เป็นห้าศูนย์ออกห้าศูนย์จริงๆว่ะ
โอ้งวดที่ออกห้าศูนย์
งวดก่อนน่ะนะเออ
ครับ
เนี่ยแม่ก็ทำไว้
อืม
เฮ็ดไว้ตลอดเนาะ
ซื้อตัวไหนหรอกรถมันหัวค่ะมันหัวย่ามัน เลขออกมันเพิ่นให้โชคได้ลูก
อืม
เออ
แกก็ถูกเลย
ถูกถูกเท่า
สองเจ็ด
ถือกบ่
ไหร่ครับแม่
ถูกสี่ห้าหมื่นนี่แหละแกบอก
โอ
รถคันนี้แหละ
้ ครับ
อืม
อืม
แม่ก็ทำสถิติ
ถือกห้าหมื่นได้บ่แม่
โอ้แกก็ถูกเยอะกว่านั้นแหละแกโกหกแม่แหละ
โอ้ผู้อยู่เมืองนอกนั่น
เอออยู่เกาหลีนะ
อ
โอ้เพิ่นซื้อหลาย
ื ม
ถูกหลาย
คำนวณสดๆให้เลยนะครับ
คำนวณให้เลย
เดี๋ยวรอสักครู่นะ เอฟ ซี นะ กลับมาแล้วนะครับ แม่ไม่อยากดัง เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะดูดวง เปิดดวงก็ลองทักหาคุณแม่ดูนะครับ
ให้เบอร์เขาด้วย
ครับคุณแม่กลับมาดูดวงเหมือนเดิมนะคุณแม่เนาะ
เบอร์ใดแม่ เบอร์ใดจ้ะแม่
เบอร์ของแม่ก็
บอกเลยครับแม่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สามหกแปด
ครับผม
นั่นไงมันออกแปดหกสามไปแล้ว
<laughs>
เลขแม่
แม่คำนวณสดๆให้ดูเลยนะครับ
ออกให้เบอร์โทรเนาะ
สามตัว
ถือกน้ำเขาบ่หลังวัดบ่หัน
โอ้ถูกลอตเตอรี่ฝากเขาไปขึ้นทุกคน
โอ
อื้
ฝากเขาไปขึ้นเงินล่ะ
ม
ฝากไปตัว
จักใบลอตเตอรี่
สองใบแค่นั้นแหละ
โอ้
ถ้ามันออก เจ็ดศูนย์มาก็ได้เยอะเลยศูนย์เจ็ดแม่หนักศูนย์เจ็ด
อืม สามงวดติดแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
สามสี่งวดแล้วตั้งแต่เราไม่เจอกันนะมันพลาดแค่สองงวดเองงวดเดียวเองสองงวดก็วิ่งมันไม่ไม่หลุดอะโอปอ
สี่ สี่ ครับ
วิ่งนี่เขากินจนโอ้ยสนุกเลย
โอ้ แต่วิ่งนี่ไม่เคยหลุดเลยใช่ไหมครับคุณแม่
ไม่ไม่หลุด
ปีหกแปดนี่ยังไม่หลุดเลย
หลุดหลุดที่มันออกอ่ะสามหกไง แม่ไม่ให้ฟันสามเจ็ดกับสามห้าฟันล่างมันเป็นบ้าออกสามหกน่ะ
อืม ครับ แต่ว่าวิ่งนี่ไม่หลุด
วิ่งไม่หลุดเลย
โอ
ไม่ห้ลุดสักทีวิ่งไง
ครับ
งวดนี้วิ่ง แม่จะปล่อยวิ่งไงสองกับหนึ่งงวดนี้
สองกับหนึ่งนะแม่เนาะ
สองกับหนึ่งเด่นมากเลย มีแค่นี้เด้อ
ครับ สามตัวมีไหมครับคุณแม่ หรือว่าต้องรอก่อน
สามหางสามหางอย่าพึ่ง
รอรอก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จดใส่กระดาษขาวๆให้ ดูสองหางก่อนเด้อแปดสองกับหนึ่งเจ็ด
บนหรือล่างครับผม
เลขแม่ชอบออกล่างนะ
ล่าง
เอาเอาเลขล่างไปก่อน
ล่างไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ตัวไหนครับคุณแม่ครับล่าง
ฟันตัวนี้นะ ฟันตัวนี้นะ
แปดสองกับหนึ่งเจ็ด
ค่ะมีสองหาง
อืม
มีสองหาง ไม่หลายหางนะครับ
เผื่อเอฟ ซี อยากจับลอตเตอรี่ไว้ก็ไปจับชุดนั้น
อืม
แต่มาคัดลอก
แปดสองกับหนึ่งเจ็ด
ดังมาหลายงวดแล้วตัวนี่แม่หมอนี่
โอ้ยเขากินกันอยู่ในไร่อัน
เขากินกันจนอิ่ม
ฝันบ่
เขาจนเบิดนี่
เลยบ่แม่ เฮ้ย
เขาจนเบิดนี่
โอ้
โอ
โอปอเขาห้มดนี่จริงๆนะ F F C แม่น่ะที่เป็นเพื่อนในไลน์เขาหมดนี่จริงๆนะ
ครับ ครับ
แม่หมอคือบ่เฮ็ดชุดสามตัวให้ปลดหนี้ล่ะบัดนี้
เดี๋ยวใกล้
มัน
ใกล้ๆบ่
มันต้องใช้สมาธิอีก
ๆอืม
อื
เอาสองสองหางฟันล่างไปก่อน
ม บ่ฝันติงวดนี้
มันบ่หันฝันแล้ว มันกับมันยังไหวอยู่
อืม อืม
เออมีแค่นั้นแหละ
คือต่องวดไว้ก่อนเนาะคุณแม่เนาะ
ฟันไปเลยแล้ววิ่งน่ะ
อืม
วิ่งสองกับหนึ่ง
วิ่งสองกับหนึ่ง
ล่าง
เลขวิ่งนี่
นี่แหละ ล่าง
ล่างใช่ไหมครับแม่
ล่าง ชุดบนเดี๋ยวให้มันจับแน่นๆก่อนโอปอ
อืม ครับ ได้ครับคุณแม่
แม่ต้องใช้แบบดูจับใส่กันแล้วกำลังวันอะไรเนี่ยแม่ต้องดูวันออกอะไรอย่างนี้นะ
คือคือผมชอบตรงที่ว่าสามตัวสองงวดติดเลยเหรอครับคุณแม่
จ้า ใช้เวลา
มันมันถูกสองงวดติดนะ
โอ
แล้วงวดนั้นแม่ปล่อ้ยไอ้ แม่ปล่อยไอ้เจ็ดหกแปด
ครับ
มันออกหกแปดเจ็ด อันนั้นเข้าโต๊ด
ดอกโต๊ด ครับ
อันนั้นคุณแม่ได้โต๊ด
อื
ได้โต๊ดแต่เอฟ
ม
ซี แม่ก็บอกว่า เอฟ ซี ซื้อให้เป็นเขาก็ไปแยกแยกเขาก็ถูกแปดเจ็ดนั่นไง
ครับ
เขาก็ได้โต๊ดด้วยดิ แต่แม่ได้ห้าสิบคูณห้าสิบโต๊ดนะ
แต่
อื
แต่ว่าสองสองเจ็ดนี่คือเข้าตรงๆเลย
ม
มันเข้าสองเจ็ดนี่ไม่ให้เขาอัดสองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเลยงวดนั้นน่ะ
โอ้
ไม่ไม่ต้องไปคิดอะไรเอาสองเจ็ดนี่แหละ
อืม
ครับ
หนึ่งเจ็ดนี่แหละแม่ก็ว่าอย่างนี้
ครับ
แม่ก็ได้อืมก็ได้อยู่ก็พูดตรงๆว่าก็ได้แต่เออก็ได้แหละ
<laughs> บ่อยากเว้า
<laughs>
ว่าอยากเว่าอะไรมัน
หลายเนาะ
ครับ
สิคือคือจังเขาสิว่าเข้าคุยอีกล่ะ
เอาเป็นว่า
เออ
อืม
จน เอฟ ซี ได้ปลดหนี้เนาะคุณแม่เนาะ
ได้ปลด
ป๊า ด
อุ้ยสุดยอด
มีแต่คนเข้ามาใหม่ประมาณสี่สิบกว่าคนเนี่ยเขาคุณแม่หนู
ครับ
แบบว่าเขาบอกกันนะเขาบอกกันเพื่อนอย่างเรารู้จักกันเราบอกเออโทรไปหาแม่หมอสิโทรไปหาคุณแม่โน่นนี่สิเขาก็โทรมา
ครับผม อืม อืม ครับ
อืมอืม
แต่เก่าๆนะเขาเรียบร้อยหมดแล้ว
ปลดหนี้หมดเลย
เรียบร้อย
ปลดหนี้เบิดล่ะ
โอ
อื้มแม่ก็ถึงสบายใจไงแม่บอกว่าจะพาเขาเขาหมดหนี้นะ
โอ้ สูตรของแม่หมอนี่บ่จ้าปลด
ครับ
ใช่สูตรแล้วก็มันมาชนกันกับเลขลับงวดนั้นเลขเลขลับมันมาแปดแปด
หนี้
ครับ
มันออกแปดเจ็ดแล้วมัน
อืม
อืม
มาออกแปดแปดย้อนสอนอีกไม่กี่งวดนะโอปอ
ครับ
อืม
อืม
แล้วเลขลับเราจะมาช่วงไหนครับแม่ครับ
มันจะมาประมาณใกล้จะออกสามวันสี่วัน
เดี๋ยวค่อยมาตามนะคุณแม่เนาะ
เออนั่นแหละแม่ก็จะได้คำนวณทีนี้แม่จะคำนวณชนกันกับเขานะทีนี้นะ
ครับ
เออเลขเข้ามาอย่างนี้เลขเราตกอะไรวะของเรามัน
อืม
อืม
ตกเลขตัวไหนวะนี่เราจะมาจับชนใส่กันเอาตัวเด่นมาชนใส่กัน
ครับ
แล้วทีนี้วันน่ะมันออกวันอะไรเราต้องมาดูวันออกด้วยนะ
ครับ
มันออกวันศุกร์ใช่ไหมเลขเมื่อกี้น่ะ
ใช่ครับแม่
แม่เลยบอกว่าวันศุกร์มีศูนย์แม่ว่าอย่างนี้
อ
อืม
ฟันืเลยศูนย์หกศูนย์เจ็ดแม่บอก
ม
เอฟ ซี ในในไลน์น่ะคุยกันน่ะ
ครับ
อืม
ปักใต้ก็โทรมาสองตายายยายยายอยากถูกเลขไหม
ครับ
อยากถูกลูกคุณลูกแม่หมอเขาบอก
เออ
<laughs> เขาเรียกคุณลูกแม่หมอ ยายไปซื้อเลยศูนย์หกศูนย์เจ็ด
เออ
ล่างบอกจริงๆนะโอปอ
ล่าง โอ้
แกร้องไห้เลยโทรมาหาแม่นะ
มาบอกเขาคักแท้อืม
ครับ
เออเมื่อเช้าแกยังโทรมาอีกแม่ไม่ได้รับ
โอ
แม่ <laughs> ทำงานเออ
้ รอบนี้วิ่งสองกับหนึ่ง
วิ่งสองกับหนึ่งล่างฟันแปดสองกับเจ็ดหนึ่งเอ้ยหนึ่งเจ็ดเนี่ย
โอ้ครับผม
เอาแค่นี้ไปก่อน เอฟซี
เอาแค่นี้ไปก่อนเอาเดี๋ยวขอดูหน่อยครับมีตัวไหนบ้างฮะ
อ่ะเอฟซีเอฟ ซี เก่าๆคิดถึงอยู่เด้อ
มาแล้วครับคุณแม่กลับมาแล้วนะครับเอาดีใจนะครับได้คุณแม่กลับมานี่ผมดีใจนะ
อืมเดี๋ยว
มาแบบจู่โจมนะนี่
อืม
<laughs>
<laughs> ปล้นมาตัวนี่
กำลังคิดฮอดพอดีว่าซั่น
เออ
แม่ขอติดต่ออีกรอบหนึ่งครับแม่อะไรนะฮะ
ค่ะ เบอร์ติดต่อ
ครับ
เบอร์ติดต่อคุณแม่นะคะ เอฟ ซี ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สามหกแปดนะคะ
อ๋อลองทักหาใครอยากดูดวงทักหาคุณแม่ด้วย
ค่ะ อ่า
นะครับเนาะกลับมาแล้วกลับมาแล้วคุณแม่กลับมาแล้วนะฮะ
อ่า ให้โอปอพูดเลยอันนี้เออ
โอ้จนเขาปลดหนี้เลยเนาะแม่
แม่ไม่อยากดัง
แอบกินแอบกินอยู่กับ เอฟ ซี จนเขาปลดหนี้
โอ้
เบิกทรัพย์เอ้ยแม่
ครับครับครับ
ไปอยู่
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของแม่หมอนะฮะกลับมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับผม
เออแม่ก็เลยว่า
คือที่หายหายไปเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เอฟ ซี นะเพราะว่าคุณแม่ไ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 ด้ออกคลิปนะครับผมก็เลยไม่ได้มาตามเนาะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
ไปเห็นแม่ก็เลยว่า เบิกทรัพย์ แม่กับลุงพ่อหกศูนย์ศูนย์หก
ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไปก็ศูนย์หก